ดูดวงชาวราศีกรกฎดวงนี้ตกตำแหน่งเทวดากรวดน้ำใครอย่าคิดลองดีนะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้เปิดรับทรัพย์รวยโชครับดวงชะตาของท่านเดอะสตาร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งที่ดีเกี่ยวพันกับเทวดาเทวดามาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาแต่ถ้าปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าหมอซันจะแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางปราบมารปางสะดุ้งมารนะผมถ้าคนเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็นะผมได้หมดนะได้หมดนะผมไม่จำเป็นจะต้องประจำวันเกิดก็แล้วแต่ท่านครับท่านจะดูใส่เหรียญปางประจำวันเกิดก็ได้แต่ถ้าปางปราบมารคือนะผมได้ทั้งหมดนะผม7วันเลย นะผมพบติดตัวไว้นะผมเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมนะครับ250บาทส่งฟรีทักไลน์มา sunny4289 นะครับเหรียญทำพิธีแล้วนะครับเหรียญเก่านะไม่ใช่หมอดูปลูกเสกเองนะบางคนพิมพ์มา อาจารย์ปลูกเสกเองไม่ได้ปลูกเสกเองได้ที่ไหนหรอกอันนี้พระปลูกเสกนะพิธีใหญ่นะผมเป็นเหรียญเก่านะมันมีอย่างละเหรียญหมอซันก็สะสมไว้เยอะก็หยิบสุ่มให้นะครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีนะผมเจริญรุ่งเรืองแล้วเทวดาเข้าข้างดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคแปลว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะผมแต่ใครคิดที่จะเข้ามาลองดีก็คือเข้ามาดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ให้ยังมาดูถูกเหยียดหยามอีกเหรอนะผมตกตำแหน่งเป็นพระราชาแห่งถ้วยนะผมให้ใครบางคนใครกับบางคนกลับมาดูถูกเหยียดหยามนะผมให้เงินเขาไปแล้วให้งานเขาไปแล้วกลับมาด่าเราอีกอย่างนี้อย่าให้เลยดีกว่า นะผมโชคชะตาลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้จงมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตนะจัดหนักจัดเต็มการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็นี่ครับเลือกที่จะให้ดวงชะตาท่านเปิดท่านเป็นคนเก่งท่านมีความสามารถพิเศษนะผมแต่ชอบช่วยเหลือคนอื่นส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้คนอื่นเขากลับมาอิจฉาอย่างนี้ คิดให้ดีนะก่อนที่จะให้ใคร แล้วผมทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวมีดดาบปักตรงกลางใจเหมือนมีดกรีดลงมายังบอกโอ้โหรักที่สุดให้ไปแล้ว ยังมาด่าเรา ครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายชัดๆแบบนี้ท่านต้องตกตำแหน่งอะไรครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทางของท่านไปมีความสุขช้อปปิ้งเที่ยวรอบโลกไปเที่ยวทะเลไปทำนู่นทำนี่กินขนมครกกินขนมทองหยิบทองหยอดไปเที่ยว ผมไปกินขนมนู่นขนมนี่ตกตำแหน่งท่านดีกว่าใครจะอิจฉาช่างมันดวงนี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วเมจิกเชียวบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มถ้ามีหมู่มารมามากให้พบเหรียญปางสะดุ้งมาร นะผมเหรียญปางสะดุ้งมารขายของก่อน นะพบเหรียญปางสะดุ้งมารเหรียญเก่านะจ๊ะหมอซันสะสมไว้เยอะนะจ๊ะ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสับสนงงงวยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งที่ใช่ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่งไฮประเพนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร แล้วผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมดวงชะตานี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว การพลิกเปลี่ยนแปรผันอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ โชคชะตานี้นะครับผมให้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียก็พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีผมไปทำอะไรคุณหรือยังไง นะผมเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะผมท่านจงทำใจ สบายสบายหายใจเข้าครับ พุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นะผมเพราะฉะนั้นทำใจสบายเป็นเรื่องปกติใครๆก็เจอ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านต้องกล้าได้กล้าเสียหนึ่งดาบเกิดขึ้นพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขท่านจะได้รับโอกาสเข้ามาสารพัดทั่วสารพัดทิศเข้ามาโอกาสคนนั้นก็รักคนนี้ก็รักคนนี้ก็เมตตาคนนั้นเอ็นดูน้ำตกตำแหน่งสารพัดทิศที่ดีนะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาใช่กลัวใครเสียที่ไหนผมไปทำอะไรให้ใครนะผม เพราะฉะนั้นให้ท่านมองแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเขาเรียกว่าอย่าเจ็บซ้ำสองนะผมเดอะไฮพิเทศบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกลลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าก็เข้ามาสิครับ เข้ามาสิ ผมไม่ทำอะไรให้คุณให้เงินแล้วด้วยมาด่าผมอีก ดวงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกหมอซันด้วย The Sun บังเกิดขึ้นปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหมั่นไส้หรือเปล่าล่ะผมจะหมั่นไส้เดี๋ยวขับไปจอดหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้ายอย่างเงี้ยนะผมจิตใจคนก็โหดร้ายเหมือนกันนะขับไปจอดหน้าบ้านมันเลยหมั่นไส้มัน บอกโอ้ยนี่โรคจิตแล้ว แค้นจัดมันแค้นจัดมันเอารถมาจอดหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรการส่งมอบถ้วยทองมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ท่านสังเกตดูดวงชะตาของคุณนะครับสังเกตว่าจิตใจของคุณอ่อนโยนเมื่อไหร่นั่นแหละดวงเปิด และจิตใจของคุณแค้น ฉันจะฆ่ามันฉันจะอาฆาตมันฉันจะเหยียบมัน <laughs> อันนั้นยังดวงไม่เปิดนะถ้าจิตใจของคุณดวงเปิดจะเป็นยังไงจิตใจอ่อนโยนช่างมันเถอะไม่เป็นไร นะช่างมันเถอะนะคุณอย่าไปว่าคนแบบนี้นะอะไรก็ยอมเธออะไรก็ยอม หยวนหยวนนะแต่ว่ายอมทั้งหมดไม่ได้กันดวงเปิดมันจะมี2ประเภท ฮึกเหิมกับยอมนะยอมในที่นี้ไม่ได้ยอมแพ้นะยอมด้วยความฮึกเหิมนี่คือดวงเปิดเพราะฉะนั้นดวงของท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันก็เข้ามาสิครับแต่ก็หยวนหยวนหน้า โชคชะตาของท่านราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาใครบางคนเข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้จะเปิดเพศตรงข้ามจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาท่าน นะผมดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันดมุนมนเสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดขึ้นกับตัวท่านฟ้าผ่า The Tower เปี้ยง เจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาก็แปลว่าอะไรดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีมันมีโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วทีนี้จะทำยังไงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่ใช่นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยดวงชะตานี้ขอทำนายว่าดวงนี้เปิดรับทรัพย์โดยโชคหมดหนี้หมดสินเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วดวงเปิดแต่งงานมีลูกมีเต้า สุขสมสมหวังดังใจหมาย happy ending นะผมนะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200บาทนะครับผมหมอซันก็จะเปิดไพ่ ดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งอะไรเป็นยังไงคำถามอะไรตอบมาแล้วก็ส่งคลิปให้แก่ท่าน นะผมเปิดตามสูตรไม่ใช่เปิด1ใบนะจ๊ะ นะผม1คำถาม200บาทนะครับส่งคลิปให้นะครับผม5คำถาม800บาท4แถม1นะครับผมนะทักไลน์มา sunny4289 ถ้าไม่มีคำถามอาจารย์ ขอดูดวงนะครับโดยรวมนะครับผมโดยรวม4นาที เราส่งคลิปให้400บาทนะครับผม8นาที800บาทส่งคลิปให้นะจ๊ะนะครับผมแต่ว่าต้องการไม่เอาอาจารย์ผมไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับหนูไม่ต้องการอะไรแล้วหนูต้องการพลังบวกอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าบางทีบางคนไม่ชอบไงเปิดขึ้นมาอาจารย์มีเรื่องไม่ดีไม่อยากฟังบอกอาจารย์เลยอาจารย์ขอดูดวงพลังบวก นะครับผมนะครับผมนะครับจะเห็นหน้าหมอซันนะบอกไว้ก่อนนะถ้าดูปกติจะเปิดไพ่อย่างเดียวดูไพ่อย่างเดียว นะครับผมแต่ว่าถ้าบอกว่าพิมพ์มาอย่างนี้อาจารย์ขอดูพลังบวกจะเห็นหน้าหมอซันหมอซันก็ดูพลังบวกก็เห็นหน้าไงผมเน้นพลังบวกถ้าเรื่องไม่ดีขึ้นมาหมอซันก็บอกจะก้าวผ่านพ้นไปไม่เน้นพลังลบนะผมบอก1คลิปนะครับผม400บาทนะครับผมเห็นหน้าหมอซันนะครับส่งคลิปให้นะครับ8นาที800บาท4นาที400บาทส่งคลิปให้นะคลิปพลังบวกท่านพิมพ์มาอย่างนี้นะ คลิปพลังบวกก็จะดูแต่พลังบวกนะจ๊ะ ครับขอให้ท่านจำชื่อราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ